ไข้อายุ สี่สิบ ปีนะเป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์อยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้บอกว่าคนไข้เนี่ยมีอาการปวดตรงบริเวณไอ้เส้นเอ็นทางด้านนิ้วก้อยนะตรงนี้นะเส้นเอ็นตรงนี้นะอันนี้เป็น extensor carpi ulnaris นะเป็นเส้นเอ็นมันจะมีการอักเสบของปลอกหุ้มเส้นเอ็นได้ โดยเฉพาะคนไข้รูมาตอยด์เนี่ยจะมีอาการปวดอยู่ตรงนี้ได้นะเดี๋ยวลองมาดูด้วยอัลตราซาวด์นิดนึงนะฮะ นี่นะนี่เราตรวจอัลตราซาวด์เส้นเอ็นจะปกติดีไม่มีปัญหา พอขยับมาตรงปลายตรงตำแหน่งที่คนไข้ปวดเนี่ยตรงนี้มันบวมขึ้นมาเลยตรงนี้มันเป็นปลอกหุ้มเอ็นอักเสบนะเนี่ยไอ้ตรงนี้ที่มันอันนี้เส้นเอ็นดำๆเนี่ยเป็นปลอกหุ้มเอ็นที่มันมีการอักเสบขึ้นมาเลยทำให้มีการบวมขึ้นมาตำแหน่งตรงนี้นะฮะแนวทางในการรักษาเลยเนี่ยคือเราจะฉีดยานะเพื่อลดอักเสบนะครับเนาะเนี่ยมันดูดูอีกแนวหนึ่งนะอันนี้คือเส้นเอ็นเนี่ยตำแหน่งตรงนี้เป็นปลอกหุ้มเอ็นที่มันหนาตัวขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะฉีดยาแล้วเราจะตัดพังผืดตรงนี้ที่มันเป็นปลอกหุ้มเอ็นตรงนี้ออกนะเพื่อให้เส้นเอ็นมันโล่งขึ้นนะครับ เส้นเอ็นนะตรงนี้ที่มันหนาตัวคือตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะฉีดยาแล้วเลาะพังผืดให้ จะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเราฉีดอย่างเดียวเนี่ยแล้วไม่ตัดมันก็จะกลับขึ้นมาเป็นอีกได้